ผมชื่อนายวิชาลิตปัญญา ชื่อเล่นชื่ออิง ตำแหน่ง 01 ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลและรวบรวมข้อมูลครับ
นางสาวนิรดีโสพิน ชื่อเล่นแนท รหัสตำแหน่งงาน 06 งานถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยี และงานด้านเอกสารค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวบุญจิรารักษ์นุ้ย ชื่อเล่นชื่อบุษบา รหัส 05 ตำแหน่งงาน พัฒนาทักษะและอาชีพทางด้านการเกษตร
ดิฉันชื่อนางสาวจุฑารัตน์ ตรงนิด ชื่อเล่นเฟิร์น รหัส 05 ตำแหน่งพัฒนาทักษะและอาชีพทางด้านการเกษตรค่ะ
กับผมนายมงคลศรีเอี่ยม ชื่อเล่นเจ รหัส 04 ตำแหน่งพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่
ผมนายคณาชัยรัตนอัมพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบีม รหัส 04 พัฒนาสัมมาชีพ และพัฒนาอาชีพใหม่
ดิฉันนางสาวนภัสศรีเจริญ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ หน้าที่ได้รับมอบหมายคือติดตามเฝ้าระวังโควิด แล้วก็เก็บข้อมูลด้านสาธารณสุขค่ะ
ชื่อพรพันธ์จอจิตเจริญชัย เจี๊ยบค่ะ รหัส 05 พัฒนาทักษะอาชีพใหม่
ผมนายวิทวินฉลองขวัญชื่อเล่นนัท รหัส 04 ตำแหน่งพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่
ผมเป็นคนนอกพื้นที่นะครับ
ยังไม่คุ้นเคยกับชุมชน
เรายังไม่ชำนาญเส้นทาง
คือผมเป็นคนไม่กล้าแสดงออกในการไม่เคยลงพื้นที่
ไม่มีประสบการณ์ในการลงพื้นที่
ในช่วงแรกๆชาวบ้านยังไม่เชื่อใจ
คนในชุมชนเริ่มมีการตอบรับที่ดีขึ้น มีความเชื่อใจและยินยอมที่จะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่ค่ะ
ได้กล้าพูดคุยกับคนในชุมชน กล้าถามข้อมูล
เดือนนะครับ ผมก็ได้ลงฝึกในการลงพื้นที่ แล้วก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านในกับชุมชนนะครับ ก็จะได้ประสบการณ์ในการพูดคุย แล้วก็ติดต่อสื่อสารผ่านทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำของชุมชนนะครับ
โครงการนี้ทำให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในเรื่องที่ไม่เคยทำ เช่นการลงชุมชน และได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีที่แปลกใหม่ในชุมชน และได้ฝึกในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำค่ะ
ทำให้หนูได้ใกล้ชิดเกี่ยวกับข้อมูลด้านสาธารณสุขมากขึ้น การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรคแล้วก็การดูแลรักษาตัวเองของโรคที่เกิดขึ้นค่ะ
ทำให้ผมได้ลงชุมชนได้มากขึ้น ได้สนิทกับชุมชน ได้รู้จักวิถีชีวิตของคนในชุมชน และการดำรงชีวิตของคนในชุมชน
หนูได้ทักษะในการพูดคุยกับชาวบ้าน ได้เรียนรู้ขั้นตอนการลงชุมชน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความเป็นอยู่ของชุมชน และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกมะพร้าวของชุมชน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีทำให้มีประสบการณ์ในการทำงาน การลงพื้นที่ทำให้ได้รู้จักการพบปะผู้คน การพูดจาปฏิสัมพันธ์กัน
โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์และก็ช่วยสร้างอาชีพให้พวกผมที่เป็นบัณฑิตจบใหม่นะครับทำให้มีอาชีพและมีงานทำแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการที่เป็นพื้นฐานในการทำงานต่อไปครับ
ให้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับการลงพื้นที่ในชุมชนเพิ่มมากขึ้น ได้สนิทกับชาวบ้าน เพิ่มมากขึ้น
โครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ดี ผมได้พัฒนาตัวเองนะครับในการที่จะลงชุมชน ในการเก็บข้อมูล รู้ถึงปัญหาในการตลาดนะครับ ผมจะทำให้กลุ่มบางกล้วยผม เป็นสินค้าและมีโอท็อปนะครับ ขอบคุณครับ